ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ ต่อเนื่องนะครับจากเส้นทางรถไฟ สูงเนินไปถึงสีคิ้วนะครับ กับโครงการรถไฟความเร็วสูงของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นเมกะโปรเจกต์โครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมา กับโครงการรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศไทยนะครับ บริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา อำเภอสูงเนินเนี่ยนะครับก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งนะฮะที่มีประวัติศาสตร์ อันยาวนานนะครับ มาพร้อมกับเส้นทางรถไฟสายแรกของ ประเทศไทยนะฮะในสมัยของกรมรถไฟหลวง แต่ว่าสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงแล้วเนี่ยนะฮะ เป็นทางผ่านเท่านั้นนะครับสำหรับอำเภอสูงเนิน นะครับสะพานยกระดับที่สร้างขึ้นมานะครับ ก็ข้ามผ่านอำเภอสูงเนิน เพราะว่า มันอยู่ใกล้กับจังหวัดนครราชสีมานะฮะซึ่งรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเขาจะต้อง มีความเร็วที่มากแล้วก็ระยะเบรกที่ค่อนข้างไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะต้อง เดินทางครั้งหนึ่งให้ได้ไกลๆนะฮะแล้วค่อยเบรกสักทีหนึ่งนะครับ ก็จะไปจอดอีกทีนู่นเลยนะฮะปากช่องนะครับ ไปจอดอีกทีปากช่อง นะฮะตอนนี้นะครับสะพานยกระดับนะฮะก็เริ่มลดระดับลงมาแล้วนะครับ สังเกตที่รั้วนะครับสวยงามนะฮะเป็นรั้วแบบซี่ๆนะฮะ <laughs> คล้ายๆกับ ระเบียงของบ้านทรงไทยนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นปูนนะครับหล่อด้วยปูนนะครับ สวยงามนะครับ ตอนนี้เริ่มจะลดระดับลงสู่พื้นดินแล้วนะครับ เมื่อลงสู่พื้นดินเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีรั้วนะครับ กั้นเขต นะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้คนหรือสัตว์นะครับ เข้าไป วุ่นวายนะฮะในเขตของรถไฟทางรถไฟความเร็วสูงนะฮะ คล้ายๆกับถนนมอเตอร์เวย์นะฮะเวลาเราขับรถขึ้นมอเตอร์เวย์จะ เห็นเขา กั้นรั้วตลอดแนวของถนนมอเตอร์เวย์นะครับเพราะว่ารถยนต์ที่วิ่งอยู่ข้างบนนั้นเป็น รถที่ใช้ความเร็วค่อนข้างมากนะฮะ ถ้ามีคนหรือมี ใครสามารถเข้าไปได้นี่ก็จะเป็นอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการกั้นรั้วนะครับ รถไฟความเร็วสูงก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องมีการกั้นรั้วเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็ว่าจะเป็นสะพาน นะฮะสะพานสำหรับทางน้ำผ่านนะฮะ แล้วก็ยาวไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงในช่วงที่จะผ่าน ระหว่างสถานีสูงเนินไปสีคิ้วเนี่ยนะฮะจะมีสถานีรถไฟอีกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานีขั้นกลางก็คือสถานีโคกสะอาด ปัจจุบันเนี่ยนะฮะโคกสะอาดเนี่ยถูกยุบสถานีลงเหลือเพียงแค่เป็นป้ายหยุดรถ นะครับเป็นป้ายหยุดรถโคกสะอาด สาเหตุที่ต้องยุบเพราะว่าเขาต้องใช้พื้นที่ของสถานีรถไฟโคกสะอาด ใช้ในการสร้างโรงงานนะฮะเป็นเดโป้นะครับของรถไฟความเร็วสูงเลยก็ว่าได้นะฮะก็คือเป็น โรงงานนะครับที่จะซ่อมบำรุงรถไฟความเร็วสูงนะฮะเพื่อนๆจะเห็นนะครับไกลๆทางด้านขวามือเนี่ยเป็น อาคารสูงนะครับที่ อยู่ด้านขวานะฮะอันนั้นไม่ใช่อพาร์ตเมนต์หรือว่าอาคารของเอกชนนะฮะ แต่เป็น อาคารเข้าใจว่าน่าจะเป็น
เลี้ยงอะไรถ้าคุณ
อาคารสำหรับ
เป็นหมาน่ะ
เจ้าหน้าที่นะครับเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่ทำงาน
ปกติ
เกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงโดยเฉพาะเลยนะฮะ
จะมองมัน
นะครับ ก็เท่าที่สังเกตดูนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูด้วยสายตาเนี่ยนะฮะ
นักแปลภาษา
มีความสูงประมาณเกือบ10ชั้นได้นะครับ
วีตาม
น่าจะประมาณ10ชั้น
วีอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็ แต่ละห้องเนี่ยนะฮะติดแอร์ทุกห้องนะฮะ
สี่ภาษา ฝรั่งเศสเกาหลีญี่ปุ่น
เนี่ยนะครับ 3หลังนะครับมีทั้งหมด3คูหานะฮะน่าจะไม่ต่ำกว่า100ห้องนะครับแล้วก็มีอาคารออฟฟิศขนาด
สายงาน
นะครับขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะฮะเข้าใจว่าน่าจะเป็นโรงงานรถไฟนะฮะยาวๆเนี่ยนะฮะ
คนเก็บตัว
นะครับน่าจะสามารถเก็บรถไฟความเร็วสูงได้นะครับ
แปลภาษาแปลอะไรในหนังในอะไรแล้วก็
นี่ก็เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับของโครงการรถไฟความเร็วสูงซึ่งมีการก่อสร้างนะฮะโรงงานที่ บริเวณ สถานีรถไฟโคกสะอาดหรือว่าป้ายหยุดรถโคกสะอาดในปัจจุบันนะครับ
ที่มันลงมานะ
หลังจากนั้นนะครับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะฮะก็ ยังคู่ขนานมากับแนวทางรถไฟเดิมนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีการกั้นรั้วตลอดแนวหลายท่านถามว่าแล้วรถไฟทางคู่เนี่ยที่จะก่อสร้างมาเนี่ยจะมีการกั้นรั้วไหมนะครับซึ่งตามโครงการของรถไฟทางคู่เนี่ยเขาก็จะต้องมีการกั้นรั้วของเขาอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าโครงการทั้งสองโครงการเนี่ยนะครับอยู่คนละสัญญากัน แล้วก็ ผู้รับเหมาก็คนละเจ้ากันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะก็แยกกันทำนะครับ ก็จะเป็นรั้วใครรั้วมันอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> นะครับตอนนี้ทางรถไฟเริ่มเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็มุ่งสู่สถานีรถไฟสีคิ้วนะครับ เพื่อนจะเห็นว่า ด้านขวามือนะครับ ทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยคันทางจะสูงกว่า ทางรถไฟที่เรากำลังวิ่งอยู่นะฮะ
ที่ว่า ไม่ต้องไปทำที่ไหน
นั่นหมายความว่าในอนาคตเนี่ยรถไฟ
ไหนก็ทำได้
ทางคู่เนี่ย จะต้องอาจจะต้องนะฮะอาจจะต้องยกคันทางขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะฮะเพื่อหนีน้ำนะฮะ <laughs> ในหน้าฝนเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ จะถูกน้ำท่วมได้ง่ายๆเลยนะฮะ นะครับแต่เชื่อว่านะครับทางวิศวกรเขาก็น่าจะได้ มีการคำนวณแล้วก็ออกแบบไว้แล้วนะฮะหลังจากที่มีการ ก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ฝั่งทางซีกขวาเสร็จแล้วนะฮะทางซีกซ้ายนะฮะก็จะเป็นของรถไฟทางคู่ นะครับโครงการมาบกระเบาชุมทางถนนจิระ นะฮะซึ่งปัจจุบันนะครับอยู่ที่คลองไผ่แล้วนะฮะมาจ่อแล้วนะฮะมารอแล้วนะครับ เส้นทางตรงนี้ก็จะยังคงวิ่งยาวไปตลอดแนวแบบนี้นะครับแล้วก็ โครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ย อีกสักพักหนึ่งก็จะสุดนะครับสุดเขตโครงการนะฮะของอีก เรียกว่าอีกเฟสหนึ่งนะฮะนี่นะฮะ นะครับหลังจากที่มาอีกสักพักหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่ามีการก่อสร้างอีกเฟสหนึ่ง นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานยกระดับนะฮะตรงนี้นะฮะ นะครับก็จะดูเหมือนว่าแบบทางรถไฟความเร็วสูงมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเลย
ลากไป
<laughs> นะ
มันเป็น
นี่ตรงนี้ยกระดับอีกแล้วนะฮะ
แอนขึ้นนิดนึงทำไมไม่ทำให้มัน
นะครับก็ยกระดับขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็น่าจะยกผ่านอำเภอสีคิ้วนะครับตรงนี้นะครับ
ไปถามพวก
เพราะสีคิ้วนี่เป็นอำเภอใหญ่นะฮะ
ยกล้อ
ถ้าจะแบบ วิ่งผ่านแบบผ่ากลางเมืองไปเลยแล้วก็ไม่จอดเนี่ยมันก็จะแบบ แหมคน ชาวสีคิ้วนี่ก็คงจะแบบ คลางแคลงใจพอสมควรเนี่ย <laughs> ผ่ากลางเมืองใช่แล้วทำไมไม่จอดอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็ยกข้ามไปเลยดีกว่านะครับ ช่วงนี้นะฮะก็จะเห็นว่าเขากำลังจะมีการ ต่อ box culvert นะฮะหรือว่า เป็นโครงสร้างของสะพานยกระดับนะฮะ เป็นซีเมนต์นะครับที่เป็น พื้นนะครับของทางยกระดับเนี่ยนะฮะเขากำลังเอามาใส่นะฮะ นะครับ แล้วก็ หลังจากนี้ก็จะเป็นตอหม้อที่เขาทำเสร็จแล้วนะฮะ ตอหม้อที่ มีการหล่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะติดตั้ง โครงสร้างของสะพานยกระดับนะฮะ ตรงนี้ก็ผ่านอำเภอสีคิ้ว นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็นำมาให้ชมกันเท่านี้นะครับเดี๋ยวช็อตหน้านะครับ EP ต่อไปนะครับชมสถานีสีคิ้วถึง หนองน้ำขุ่นนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ